สวัสดีครับ นี่ใช้ใบตองกล้วยนะครับ ตัวเล็กมามัดงี้เป็นไงครบหนูอ่ะ หืม
อ๋อไปดูพึ่งมีรังนั้นอ่ะ ลุงพานจะตีไหม
เป็นไงลูก
รังเท่านี้
มัน
ต่ำๆเลย ต่ำๆเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ตีเนี่ย
<laughs> ตีมิมเก่งนั่นน่ะ ดูได้ได้ช่องโยชิยาชิโยชิ Channel นะครับ ตีมิมสุดยอดเลย วันนั้นเห็นถอดเสื้อตีด้วยเล่นน้ำใช่ไหม อันตรายนะลูก <laughs> ไม่ใส่หน้ากาก
หน้ากากก็เปียก
แต่เขาชำนาญนะครับ ถึงจะตัวเล็กแต่ก็อยู่ในการควบคุมของโยชิเขานะครับ
เปิดกล้องอยู่ไหมน่ะ
เออ
เห็นผมไหมเนี่ย สวัสดีครับ
<laughs>
ผมโยชินะครับ เดี๋ยวไปซื้อให้ เนี่ยต่อไปนะ ผมไม่ต้องขึ้นตีแล้วผึ้งอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอหมอนี่เอาหมด
อืม เก่งเนี่ยเนี่ย ยังคอมเมนต์อยู่เลยโอ้โหตายแล้วไม่ทันแล้วมั้งเด็กรุ่นใหม่เนี่ย ตีขนาดนี้โตขึ้นโอ้โหไม่ต้องกลัวแล้ว ขึ้นต้นไม้เป็นแล้วมั้งดิ
เอ้ยตี
โอ้วันนั้น ผมทิ้งไว้บ้าน โน่นเผลอเรียไปล่อมีมะลังใหญ่
หยดหยด
ยังสูงอ่ะขึ้นไปอ่ะ
หยดนู่นอ่ะ
โอ้โหหนูอย่าไปขึ้นอย่างนั้นนะลูก
เนี่ยสูงเท่าต้นกระถินเนี่ย ขึ้นไปตีมา
แล้วก็ตี
โอ้โห
ต่อยมือแม่หนึ่งอ่ะ
บางทีในคลิปผมก็ดุเห็นไหมยาวยาวไม่ฟังเลยอ่ะ
นี่หน้ายังไม่หายบวมเลยนี่ ทางเนี้ย ไปโดนมาเมื่อไหร่
วันก่อน
เมื่อวานก่อนมิม
พโยตีดิ
มิมเหรอ
เออไม่ต้องไม่ได้ตีอะไรเลยตีนี่แหละไปยืนดูมันอยู่ดีแต่ก็ต่อย โคตรดุอ่ะและน้ำเป็นโลอ่ะ ผมว่าลุงพันขายนะหนูว่าขายเพลงแน่เลย โคตรใหญ่อ่ะ โอ้ ทำไมใหญ่จังอะ
ของลุงสูงนะพึ่งสูง การลมแรงหนูมันหมดไว
ไปตองด้วยชอบลุก สวัสดีครับฝากช่อง YouTube ช่องโยชิ Channel ครับฝากติดตามให้หนูด้วยครับการตีพึ่งของหนูกับพ่อครับ
ตัวเล็กดูดูตัวเล็กทำครบนะครับโอ้โห ยังไง
เสร็จแล้ว
เนี่ยที่ผมบอกไอ้ตรงนี้แห้งเยอะเลยเนี่ย
อ๋อเอออันนี้ตามกบดีหน้าฝนนะครับ เนี่ยครับ ถึงแล้วนะครับผม แต่ยังไม่เห็นผึ้ง
ไหนต้นไหนสูงอ่ะ
อืม
อ๋อหลงเปล่า ฮะ
ยุงลายเยอะนะครับ โอ้โหมิวมดแดง
ไหวไหม
ฮะ
โอ้มันไปไฟอยู่แล้วแบบ
ใช่ป่ะ
ใช้ตอนขึ้นเนี่ย
คอนชี้ไปไหนนะ
ที่ก็นู่น
โอ้โห
ไหวไหม
อืม เกาะน้ำจัดเลย โอ้โหเดี๋ยวไอ้แตงโมเขาอยู่ตรงนี้เปล่าวะอยู่
ไม่กลัวไปกินแตงโม
ไม่กลัวไปล่อเขาดิ ผึ้งมันออกไป
โอ้ยอยู่นู่น
ไหน
ไกลปากทางอยู่นู่นนั่นน่ะที่เขาขายแตงโมอ่ะ
นี่เลยครับต้นนี้นะครับ ไม่ต้องไปเอาถอย
ได้เลย
ได้ เดี๋ยวเดินสำรวจกันครับ
มันจะโค่นหรือเปล่า แมวอะไรมามัดกันหน่อย ทางนู้นด้วยนะ เลยไปฟังลำพูอีก
บางลำพูไหน บางลำพูไหน หนองบัวเหรอ
นี่ต่ำอืมบางลำพูใกล้ๆนี่
ที่ว่ามีร้านเสริมสวยอ่ะ
ไปลงไปขอ
ไหนโชว์โมงให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ
แค่นี้พอ
นี่ครับเขาทำใหญ่กว่าหน้าแต่เนี่ยเวลาดัดต้องดัดออกมางี้กันจมูก เพราะกันกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะถ้าใส่ตีมิมอ่ะ
ได้ ได้
ได้เนาะ
แต่อันเนี้ยไม่ได้ปิด
เก่งมาก
ชอบร้องของพ่อสั้นบิดเลยพ่อสั้นบิดเลย
โอ้
อะไรวะ
พึ่งไหม
สงสัยกระดืบ
เป็น
อย่างนี้ผมไม่ไหวแล้ว
โอ้
ดาดฟ้าชั้นสาม อืม
บันไดลิง บันได ระวัง บอกเลยว่าบันได
แล้วนะครับ ดูกันกระดูกครับผมไม่ได้เอาถอยมาเลยอยู่ที่รถ ไปถึงนู่นก็พักได้
เป็นไง โคตรหนูว่าอยากตกนะ
กระดืบกระดืบ ออกกำลังอีกแล้วดาดฟ้าชั้นสามนะครับผม ผึ้งอยู่นู่นนะครับ ตรงนี้แก่ครับน้องๆคอนแดงแจ๋เลยนะครับเนี่ยครับ
ใจลิง
ป่าลุ้นกันกระดืบครับผมไม่ได้เอาถอยมาเลยอยู่ที่รถ โยชิพามาโหดแล้ววันเนี้ย
เอาซะมั่ง <laughs> แต่ช็อตมันจะไกลหน่อยเนี่ย เหนื่อยแทนเลย
<laughs>
พอหาลืมถอย
อุ้ย ต้นหวานแล้วอ่ะ
อืม
ถึงนี่ก็โอเคแล้ว
พอหาลืมถอย
อยู่ตรงนี้อะพอ เนี่ย
อยู่อยู่ตรงนี้แหละไม่ต้อง โอ้โหเอาโคตรดีกว่านากินเขาแล้ว
พี่มิว
บิ๊กบอย
จนเสื้อขาดแล้วดูดิ
และตัวแดงดำ
ค่ะ หอบหน่อย <laughs> กระเดือกขึ้นมานะครับสูงอยู่นะครับเนี่ยครับต้นตะเดานะครับมันเป็นต้นเปาเล็กๆนะครับ คือป่ามันแน่นมันก็จะสูงนะครับผม ขาวถังมาเรียบร้อยนะครับ พึ่งขึ้นไปประมาณวากว่าๆนะครับนู่นนะ แต่ยังดีครับมีกิ่งประคองไปเรื่อยนะครับ เราก็พยายามเหยียบที่ตามกกเนี่ยจับ ตามกกอย่าไปโหนอย่างนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะฉีกได้การขึ้นต้นสะเดานะครับมันเปราะนะครับผม ประคองตัวขึ้นมา ดูครับผม เพราะผมอยู่ข้างหลัง จุดไว้แล้วนะครับเพราะว่าเผื่อเกิดอาร์เตอร์ช็อคอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันแตกมาแล้วก็เอาคบมาแกะให้มันเกิดควันนะครับผมเพราะผึ้งนาเนี้ย กระดื่มมาแบบนี้หวั่นแบบนี้นะครับน้องๆต้องจุดคบกลางต้นนะครับกระดืบขึ้นมาพักแล้วก็จุดคบกลางกลางต้นเนี่ย เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับเผื่อมันแตกจุดไม่ทันอะไรเงี้ยนะครับ ไปลุยกัน เห็นไหมครบใบตองผมจะเซฟนะครับ ดับนะครับผม แกะไปเลยครับสองเปาะนะครับตอนโจมโจมตีผึ้งตอนแรกนะครับ จุดเลย แหกให้มันบ้านนะครับ ตั้งไว้ให้เกิดควันนะครับ พอเกิดควันแล้วเนี่ย กระดกใส่รังผึ้งนะแต่ยังไม่ถึง ไปหน่อยครับ น้ำก็โอเคอยู่ ต้องหยีตานะครับ หายใจไม่สะดวกนะครับไม่ใช่ว่าอะไรนะครับผมไม่โม่งกับผมเนี่ย ตอนป่าต้องใส่โม่งนะครับ ตัดออกหมดครับผม เกสร ขวางหัวน้ำเลยนะ คอนไม่เหมาะนะครับ มองออกให้เขาด้วยนะครับ โอเค ปลอดภัยนะครับ เป็นผึ้งตัวผู้เยอะนะครับผมแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรครับผมจะล้างแล้วนะครับ โอ้โห ไปครับผมโรย พบห้ามทิ้งเด็ดขาด ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ เดี๋ยวมีรังที่สองที่สามนะครับ ตามมานะครับผม ถึงยัง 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 ลมมา หัวต้นหักครับ ลง <laughs> โอ้ โอ้โห ลมแรง ลมแรง โอ้โห นี่เลย ตีผึ้งลมมา อันตรายสุดๆ เห็นไหมฮะ ถ้าผึ้งกวนก็เนี่ยนะครับ ครบเราโต้ลมนะฮะ พอโต้ลมเนี่ย มันจะเกิดควันเห็นไหมฮะ มันก็จะมาหาเราเวลาผึ้งตอมข้างหลังเนี่ยครับ มันก็จะเบาบางนะครับผม แต่ถ้ามันหนักๆเริ่มต่อยแกะ ถ้ามันไม่ค่อยนั่นก็จุดใหม่นะครับ ควันเยอะครับผม อ้วนพอแล้วลูก ให้พี่มิวถ่ายข้างล่างนะครับ ปุ๊บ มันสูงอยู่ นานๆออกกำลังครับผม ดึงไปเลยหนูดึงไปเลย ตัวเล็กไม่ใช่ย่อยนะครับผมเห็นไหม สิบขวบนะครับผม ฮึบ
ลงมาแล้วครับผมนี่พี่พานลงมาแล้วครับผมปลอดภัย
หอบ <laughs> โอเคปลอดภัย นูน
สวัสดีครับ
เนี่ยการป้องกันนะครับคือมันต้องมีครบ ไว้ถ้าผึ้งกวนแล้วก็มีหน้ากากชุดเขาป้องกันได้ ถ้าผึ้งมาก็หนูก็ดึงใช่ป่ะ เออแล้วก็ควันอยู่กับตัวคือการป้องกันต้องฝึกนะครับผม อีกหน่อยเก่ง โยชิตีไม่ทัน ผมก็ปลดระวางแล้ว เด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา <laughs> ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิป สวัสดีครับผม มาอยู่เดี๋ยวไป เอาไปที่โน่นนะครับเนี่ย เดี๋ยวดับ ลูกไฟสำคัญน้องๆแต่ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ แต่ก็ต้องดูนะครับผม สวัสดีครับผม